สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการออกแบบโปสเตอร์ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop ค่ะ และนี่จะเป็นหน้าแรกของโปรแกรมนะคะ ให้เราสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่โดยคลิกปุ่ม Create New ค่ะ จากนั้นให้กำหนดคุณสมบัติของงานพิมพ์ดังนี้นะคะ ณ ที่นี้ให้ตั้งเป็นกระดาษ เอ สี่ โดยไปที่แท็บ Print ค่ะ และเลือกเป็น เอ สี่ ค่ะ ตั้งชื่อไฟล์งานนี้เป็นออกแบบโปสเตอร์ ขนาดความกว้าง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ความสูง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ Resolution เนื่องจากการปริ้นภาพโปสเตอร์นะคะ อาจจะไปปริ้นในกระดาษมัน ต้องกำหนดความละเอียดคือ สามร้อย ค่ะ Color Mode เป็นโหมดสีแบบ ซี เอ็ม วาย เค Color นะคะ เนื่องจากเป็นงานปริ้น Background Content เป็น White เมื่อกำหนดคุณสมบัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ผู้ออกแบบกดที่ปุ่ม Create ค่ะ จากนั้นเราจะได้ไฟล์โปสเตอร์ขนาด เอ สี่ ขึ้นมานะคะ ให้ผู้ออกแบบทำการลากเส้นไกลด้านละ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร และ ศูนย์จุดหก เซนติเมตรค่ะ ในกรณีที่ไม่มีเส้นไกลนะคะ ให้ผู้ออกแบบกดที่ Ctrl R ค่ะ สำหรับการแทรกภาพพื้นหลังนะคะ ไปที่เมนูไฟล์ จากนั้นเลือกคำสั่ง Open ค่ะ จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วทำการเลือกไฟล์ แล้วกด Open ค่ะ ให้ผู้ออกแบบนะคะทำการลากไฟล์กราฟิก ไปใส่ไฟล์ออกแบบโปสเตอร์นะคะ ซึ่งมันอาจจะใหญ่เราสามารถปรับไฟล์ background เราได้นะคะ ซึ่งการย่อขยายนะคะ ให้ผู้ออกแบบกด Shift ค้างไว้นะคะ เพื่อรักษาความ balance หรือความสมดุลของไฟล์ภาพพื้นหลังของเรานะคะ สำหรับขั้นตอนการพิมพ์ข้อความพาดหัวนะคะ ต้องใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Type Tool พิมพ์นะคะ โดยไปที่กล่องเครื่องมือ เลือกเครื่องมือ Type Tool ค่ะ จากนั้นให้เรากำหนดคุณสมบัติของฟอนต์ก่อนนะคะ โดยฟอนต์พาดหัวเราได้เลือกไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่าอังสุมารินค่ะ จากนั้นกำหนดขนาดของฟอนต์ไว้สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า point ก่อนนะคะ เราสามารถปรับขนาดได้นะคะ ถ้าหากเล็กหรือใหญ่เกินไป แล้วเลือกจัดเป็นกึ่งกลางค่ะ หลังจากนั้นเราจะเลือกสีฟอนต์เป็นสีน้ำเงินนะคะ ผู้ออกแบบสามารถเลือกสีฟอนต์ได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ หลังจากที่ใส่ข้อความ Organic News เนี่ย มันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะคะ สามารถปรับลงมาได้ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ข้อความนิ้วนะคะ ให้ทำการเลือกเครื่องมือ Type Tool ที่กล่องเครื่องมือ จากนั้นคลิกพื้นที่ว่างค่ะ จากนั้นให้เรากำหนดรูปแบบที่เราต้องการ ส่วนรูปแบบที่เราจะใช้คือปราณีนะคะ ขนาด สี่สิบห้า แล้วเราก็พิมพ์ข้อความมิวลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เอฟเฟกต์ให้กับเลเยอร์ของเรา โดยวิธีการให้เราเลือกเลเยอร์ที่เป็นข้อความออร์แกนิก ให้ทำการคลิกขวาเลือก Blending Option ต่อไปเราจะทำการใส่ stroke แล้วก็เงา Shadow เส้นขอบ และก็เงาข้อความออร์แกนิก อันดับแรกนะคะ เราจะใส่ stroke ก่อนหรือสีเส้น คลิกเครื่องหมายถูกที่ stroke เลือกกำหนดขนาดของเส้นขอบ สามสิบ นะคะ Position เป็น Outside คือใช้เป็นพื้นที่ด้านนอกของตัวอักษรนะคะ Blend Mode เป็น Normal Opacity หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเป็นสีขาว ขั้นตอนต่อไปนะคะ การใส่เงาหรือปรับ Shadow คลิกถูกที่หน้า Drop Shadow ก็จะกำหนดคุณสมบัติของเงานะคะ โดย Blend Mode นะคะ เป็น My Jeffrey นะคะ Opacity เลือกที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Distance Angle เป็น เก้าสิบ องศานะคะ Distance สี่สิบห้า Spread หกสิบเจ็ด Size ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะได้เงาและเส้นขอบให้กับออร์แกนิก มันจะทำให้ข้อความของเราเนี่ยเด่นมากขึ้นนะคะ สำหรับขั้นตอนการแทรกรูปภาพสินค้านะคะ จะคล้ายกันกับขั้นตอนการแทรกภาพพื้นหลังนั่นเอง โดยผู้ออกแบบจะต้องไปที่เมนูไฟล์ เพื่อที่จะเปิดรูปภาพสินค้าของเรานะคะ เลือกคำสั่ง Open เลือกไฟล์ภาพ กด Open ก็จะได้ภาพสินค้าของเรามานะคะ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Move Tool ลากไปใส่ไฟล์ออกแบบโปสเตอร์ สินค้ามาแล้วก็ทำการปรับแต่งขนาดนะคะ ในขั้นตอนการตกแต่งไฟล์โปสเตอร์ เราก็จะตกแต่งตามที่เราได้ออกแบบเอาไว้ โดยจะใช้ไฟล์ภาพที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด มาตกแต่งในโปสเตอร์ของเรานะคะ โดยจะทำการคล้ายๆกับการแทรกภาพสินค้าเมื่อสักครู่นะคะ โดยผู้ออกแบบจะไปที่เมนูไฟล์เหมือนเดิมนะคะ เลือกคำสั่ง Open อันดับแรกนะคะ เราจะเลือกรูปนมก่อน แล้วกด Open ค่ะ เราก็จะได้ไฟล์นมที่เป็นคลื่นคล้ายๆน้ำ เราก็ลากไปใส่ไฟล์โปสเตอร์เรานะคะ ซึ่งน้ำจะอยู่ด้านหน้าของขวดนม ในคอนเซปต์ของเราเนี่ยก็จะประมาณว่าขวดนมเนี่ยหล่นลงไปในถังนมนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นำรูปภาพมาจัดวางในโปสเตอร์ของเรา ค่ะสำหรับขั้นตอนการพิมพ์เนื้อหาก็จะคล้ายกันกับการพิมพ์พาดหัวนะคะ โดยไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Type Tool จากนั้นเราก็จัดรูปแบบข้อความก่อน โดยเลือก Jasmine จากนั้นเราก็ทำการกำหนดขนาดฟอนต์ ยี่สิบ point ก่อนนะคะ จัดเป็นกึ่งกลาง คลิกที่กึ่งกลางของกระดาษ แล้วเราก็เปลี่ยนสีฟอนต์นะคะ แล้วพิมพ์ข้อความได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วพวกเราจะได้ภาพโปสเตอร์แบบนี้เลยนะคะ หากผิดพลาดประการใดพวกเราขออภัยด้วยนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ